สีสีเฉลิมขวัญพระชนะสาสิริชมโสภาพองพุทธพิสุทธิ์ใส ทรงเกษม
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ฉลองพระองค์ไทยพระราชนิยม แบบไทยอมรินทร์ ผ้าไหมยกดอกลายกุหลาบพันปี สีชมพู สีประจำวัน พระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงสะพายเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่หนึ่ง ประถมจุลจอมเกล้า ในการเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทักษิณานุปทานวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ทรงเล็งเห็นความสำคัญของวันปิยมหาราช ทรงเลือกฉลองพระองค์สีชมพู ซึ่งเป็นสีวันพระราชสมภพ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ทรงใส่พระราชหฤทัยในรายละเอียดของวันสำคัญ อีกทั้งเพื่อเป็นการถวายพระราชสักการะ และแสดงความกตัญญูกตเวที สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า พระมหากษัตริย์แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์
ชมโสภาพองพุทธพิสุทธิ์ใส ทรงเกษมเปล่งสุขพลานามัยจตุรพิธพรชัยทีฆายุกา ตุนพระศรีไตรรัตน์ศาสดาสิริชมโสภาพองพุทธพิสุทธิ์ใส ทรงเกษมเปล่งสุขพลานามัยจตุรพิธพรชัยทีฆายุกา ตุนพระศรีไตรรัตน์ศาสดาชมโสภาพองพุทธพิสุทธิ์ใส ทรงเกษมเปล่งสุขพลานามัยจตุรพิธพรชัยทีฆายุกา ตุนพระศรีไตรรัตน์ศาสดาปุพ